สวัสดีค่ะ ดิฉันปราณปิยาค่ะ
ค่ะ
คุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
จิตรชยามาศค่ะ
วันนี้เป็นอะไรมาคะ
ปวดข้อศอกค่ะ
ปวดข้อศอกด้านไหนคะ
ด้านขวาค่ะ
ด้านขวานะคะ เมื่อคืนพักผ่อนเพียงพอไหมคะ
พอค่ะ
นอนทับแขนไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะคะ ทานอาหารเป็นปกติไหมคะ
เป็นค่ะ
ทานครบห้าหมู่ไหมคะ
ครบค่ะ
ขับถ่ายเป็นปกติไหมคะ
เป็นปกติค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ออกค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตตรวจหัตถเวชหน่อยนะคะ
ค่ะ
งอข้อศอกมาหาตัวค่ะ มองงอให้ชิดที่สุดเลยนะคะกำกำปั้นแล้วก็งอมาหาตัวเองเลยนะคะ ข้างขวามีอาการเจ็บใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะกำกำปั้นค่ะกำได้มากแค่ไหนคะ กำนะคะ งอข้อมือลงค่ะ งอข้อลงมาที่ตัวนะคะ งอให้มากที่สุดเลยนะคะ ค่ะ ด้านขวามีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดิฉันจะบำบัดให้นะคะ จุดสัญญาณที่หนึ่งค่ะ สำหรับ ผู้ที่ถูกนวดเป็นโรคปวดข้อศอกนะคะ จุดสัญญาณมีทั้งหมดสี่จุดค่ะ จุดที่หนึ่งนะคะ วัดจากกระดูกสามเหลี่ยมคอนะคะ มาที่สะบักนะคะ บริเวณจุดที่หนึ่งก็คือบริเวณที่เป็นรอยบุ๋มด้านบนนี้นะคะ กดลงไปนะคะ นับหนึ่งถึงสิบ นิ่งๆนะคะ แล้วก็ปล่อยค่ะ จุดสัญญาณที่สองห่างจากจุดที่หนึ่ง หนึ่งนิ้วนะคะ กดลงไปนิ่งๆนะคะ บริเวณบุ๋มๆระวังจะโดนกระดูกนะคะ นับ ถึงสิบแล้วก็ปล่อยค่ะ จุดที่สามนะคะ เราดูวงของสะบักนะคะ อยู่บริเวณหัวไหล่นะคะ ด้านนี้คือหัวไหล่นะคะ ห่างจากหัวไหล่ ห่างจากเส้นจำจุดที่สองประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ กดค่ะ นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยค่ะ ต่อไปจุดที่สี่นะคะ ข้อศอกขวาค่ะ บนข้อศอกขวามีจุดสัญญาณนะคะ กดลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ปล่อยนะคะ เพราะนั้นการกดจุดนวดสัญญาณแก้โรคปวดข้อศอกนะคะ มีทั้งหมดสี่จุด ซึ่งทั้งซ้ายและขวา กดและนวดเหมือนกันนะคะ โดยพื้นฐานการนวดแก้ ปวดศอกนี้นะคะ ให้นวดสัญญาณ หรือเส้นของแขนทั้งด้านนอกและด้านในด้วยค่ะ ทั้งแขนซ้ายและแขนขวานะคะ คุณลูกค้าหลังจากนวดเสร็จแล้ว รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างคะ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะคะดิฉันอยากจะแนะนำให้กลับไปนำไปใช้ที่บ้านนะคะ งดทานอาหารแสลงนะคะ
ค่ะ
เช่นอาหารที่เป็น ไก่ นะคะ สอง ระมัดระวังการนอน ที่ซึ่งอาจจะนอนทับด้านแขนด้านที่มีอาการ เป็นโรคนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ค่ะ
ขอให้ออกกำลังกาย ตามวัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วค่ะ
ค่ะ